สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ Iris Official Channel ในช่วงของ Nurse Talk นะคะ ตอนนี้ Nurse Talk ก็ได้ดำเนินมาถึง episode ที่ 7 แล้ว วันนี้มาในหัวข้อ คุณเหมาะกับคณะพยาบาลไหม น้องหลายคนอาจถูก spoil มาบ้างแล้วนะคะ ว่าเรียนมหาลัยเนี่ยค่อนข้างเหนื่อยและหนักกว่าเรียนมัธยมมาก ซึ่งตัวพี่เองเนี่ยค่อนข้างเห็นด้วยกับความคิดนี้ค่ะ ก็เลย list ออกมาเป็น 5 ข้อ ให้น้องๆได้เช็คกันว่าเราเหมาะกับการเรียนคณะพยาบาลจริงไหม ข้อ 1 เรียนพยาบาลปิดเทอมแค่ 1-2 สัปดาห์ น้องๆฟังไม่ผิดค่ะ เรียนคณะพยาบาลนั้นโดยเฉพาะปี 2 ปี 3 ปี 4 นะคะ จะถูกปิดเทอมแค่ 1-2 สัปดาห์เท่านั้นนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อก่อนนี้เนาะพยาบาลกับการผดุงครรภ์เนี่ยจะเป็นเนื้อหาที่แยกออกจากกัน เรียนพยาบาลใช้เวลาอยู่ประมาณ 3 ปีกว่า และเรียนผดุงครรภ์ใช้เวลาประมาณ 8 เดือน แต่ด้วยการปรับเนื้อสูตรหลักสูตรใหม่เนี่ยค่ะออกมาเป็นการพยาบาลและการผดุงครรภ์ถูกรวบให้เหลือหลักสูตรเพียง 4 ปี เพื่อที่จะให้จบพร้อมกับคณะอื่น การเรียนของเรานั้นนะคะจึงเข้มข้นแล้วก็ถูกอัดแน่นมากจริงๆค่ะ ข้อ 2 นักศึกษาพยาบาลนอนน้อย นอน 4 ชั่วโมงขึ้นไปได้ก็ถือว่ารู้แล้วค่ะ ในการเรียนเนื้อหา 4 ปีนี้นะคะ ไม่ได้มีเรียนแค่ภาคทฤษฎีเท่านั้น แต่ยังมีภาคปฏิบัติด้วย ซึ่งภาคปฏิบัตินั้นเราต้องขึ้นไปฝึกงานบนหอผู้ป่วยนะคะ ก็เหมือนกับการทำงานเรียนรู้การทำงานของพยาบาลทั่วไปนะคะ ซึ่งในการขึ้นไปบนหอผู้ป่วยเนี่ยไม่ใช่แค่ภาคปฏิบัติ ไม่ใช่แค่ทำปฏิบัติอย่างเดียวนะ แต่ว่าหลังเลิกเรียนแล้วเนี่ยเราจะต้องมาเขียนแผนการพยาบาลด้วย มีการบ้านส่งแทบทุกวันนะคะ ใครๆก็รู้เนาะว่าเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยนอกจากการเรียนที่เหนื่อยแล้วนะคะ ยังมีกิจกรรมที่หนักอีกนะคะ พี่ก็เลยแทบไม่ได้นอนเลย โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยพี่นะคะที่ทำงานที่เรียนอยู่ที่นครปฐมแต่ว่าต้องไปขึ้นวอร์ดอยู่ที่แถวแถวกรุงเทพเนาะก็เลยทำให้ต้องตื่นตั้งแต่ตี 4เพื่อที่จะขึ้นรถแล้วก็ไปฝึกงานที่กรุงเทพนะคะ ซึ่งพี่นอนประมาณเที่ยงคืนแล้วตื่นตี 4ใช้เวลานอนแค่ประมาณ 4 ชั่วโมงเองค่ะ ในส่วนของ Nurse Note นั้นนะคะ พี่ทำเร็วสุดในกลุ่มแล้วอะยังใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงในการเขียนแผนนะคะ ส่วนเพื่อนพี่นั้นใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 3 ชั่วโมงถ้วนค่ะ ข้อ 3 เรียนพยาบาลต้องเช็ดอึเช็ดฉี่คนไข้ จริงๆพี่ว่านั่นนะเบสิกมากๆเลยค่ะน้องๆ มันเลยไปกว่านั้นอีกนอกจากเช็ดฉี่เช็ดอึแล้วเนี่ยยังต้องเช็ดน้ำเลือดน้ำหนองต่างๆด้วยเนาะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ตอนที่พี่ทำงานแล้วเนี่ยจะไม่ได้ทำแล้วนะคะ แต่ตอนเรียน 3 ปีโดยเฉพาะปี 2 ปี 3 ปี 4 เนี่ยได้ทำจริงๆทำตลอดจริงๆสำหรับใครที่รังเกียจหรือว่ากลัวนะคะ อาจจะต้องผ่านคณะนี้ไปก่อนเลยค่ะ ข้อ 4 เรียนพยาบาลต้องมีวินัย มีความรับผิดชอบและความตรงต่อเวลา เนื่องจากว่าพยาบาลเนี่ยเป็นอาชีพที่ทำงานเกี่ยวกับการดูแลคนเนาะ การช้าแม้แต่นาทีเดียวเนี่ยถือว่าเป็นชีวิตคนไข้เลยนะคะ ช้านาทีเดียวอาจจะทำให้คนไข้เสียชีวิตได้ค่ะ ดังนั้นการขาดโดยไม่มีการแจ้ง หรือว่าการมาสายโดยไม่มีเหตุสุดวิสัยเนี่ยถือเป็นเรื่องที่รับไม่ได้ของพยาบาลนะคะ น้องๆคนไหนที่อยากเรียนพยาบาลนะคะต้องมีวินัย มีความรับผิดชอบที่สูงค่ะ 5. เรียนคณะพยาบาลค่อนข้างเคร่งในระเบียบของการแต่งกายมากนะคะ สมัยพี่เรียนนั้นนะคะ ปีหนึ่งนะคะของมหิดลศาลายาเนาะ คณะพยาบาลจะต้องใส่คัทชูแล้วก็แต่งตัวตามระเบียบให้ถูกต้อง ห้ามใส่ผ้าใบ ห้ามทำสีผมนะคะ ผมต้องเป็นสีดำหรือสีน้ำตาลธรรมชาติเท่านั้นนะคะ ห้ามใส่ต่างหูระย้าด้วยเนาะ ตอนปีหนึ่งอะค่ะ จะค่อนข้างที่จะแบบเป๊ะต่อระเบียบมาก แต่พอปี2พี่ๆก็ปล่อยนะคะ ปล่อยให้ทำปกติเลย ใครจะทำสีผมอะไรก็ทำ ใครจะใส่รองเท้าอะไรก็ใส่ ขอแค่ไม่ขัดต่อระเบียบของมหาลัยเนาะ ก็สามารถใส่ผ้าใบได้นั่นเองค่ะ แต่ว่าทางนี้เนาะ พอขึ้นปี3และปี4มา มันจำเป็นที่จะต้องขึ้นวอร์ด ก็เลยต้องอยู่ในระเบียบของพยาบาลอีกทีนึงนะคะ ซึ่งระเบียบของพยาบาลนั้นนะคะ ทรงผมต้องเรียบร้อยนะคะ การแต่งตัวต้องเรียบร้อยต่างๆเนาะ แล้วก็ใส่ต่างหูได้แค่ต่างหูที่มันติดหูแบบนี้ไม่ใส่ต่างหูระย้านะคะ แล้วก็ไม่สามารถทำเล็บได้ค่ะ ใครที่อยากที่จะทำเล็บสวยๆ ใครที่อยากที่จะแต่งตัวเฟี้ยวๆนะคะ มองผ่านอาชีพนี้ไปได้เลยค่ะ เพราะว่าตราบใดที่คุณยังทำงานอยู่นะคะ ต้องอยู่ในระเบียบการแต่งกายแบบนี้นะคะ ตอนเรียนเนี่ยพี่ถึงขั้นโดนด่าเรื่องที่แบบเรายืนกินน้ำยืนกินอะไรอย่างเงี้ย ยืนกินอาหารอันนี้ก็โดนนะคะน้องๆ พี่ก็ไม่แน่ใจว่าเขามองว่าการยืนกินอะไรเงี้ยมันดูไม่ดีหรือเปล่า แต่ว่ามันทำไม่ได้จริงๆนะคะ ตอนเรียนนะคะ แต่พอตอนทำงานเนี่ยพี่ก็มียืนกินหรือว่าอะไรบ้างเนาะ เนื่องจากความเร่งรีบในชีวิตประจำวันค่ะ แต่ว่าการแต่งกายก็ยังถูกระเบียบอยู่ดี ก็จบกันไปแล้วนะกับ checklist 5 ข้อ ใครผ่านหมดก็เตรียมตัวสอบได้เลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่วงการพยาบาลนะคะสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ฝากกด subscribe กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ หรือจะติดตามเราในเพจ Facebook ตามนี้เลย สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ